สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการ WatcH Here at สิบเอ็ด on the Watch เรือนที่ สี่สิบเอ็ด G-Shock รุ่น จี เอ บี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอ เอช หก เอ ครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นนาฬิกาเกี่ยวกับแนวแบบว่า Space Space Sci-Fi หรือว่าแนวอวกาศ หรือว่าที่เขา ตามที่ แต่ในเพจ Official นะครับ หรือว่าเว็บไซต์ Official ของ G-Shock นะครับ เขาได้บ่งบอกถึง G-Shock รุ่นนี้ครับ ได้รับแรงบันดาลใจหรือว่าสร้างขึ้นมาเนี่ยครับ เพื่อแนวเกมในแนวการยิงปืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของรูปแผ่รัศมีนะครับ หรือว่าแนวทรงกลม หรือว่าแนวสี่เหลี่ยมนะครับ ตามทั้งสามรุ่นเนี่ยครับที่ผมได้เอารูปให้ทุกคนดูครับ แต่สิ่งที่ผมจะนำมาโชว์หรือว่ารีวิวนะครับ ในวันนี้ก็คือแนวทรงกลมครับ เชิญรับชมได้เลยครับ มาดูส่วนที่หนึ่งครับ เคสตัวเรือนนะครับ เคสตัวเรือนนาฬิกานะครับ ออกแบบมาในรูปทรงเหลี่ยมๆครับ รูปทรงเหลี่ยมของเขานะฮะ มีเอกลักษณ์เป็นอย่างมากเลยครับ ที่แนว เหลี่ยม ขอบมุมทั้งหลายที่เขาทำออกมาครับ เป็นตัวเรือนวัสดุที่มีความเบาบางนะฮะ ก็ถือว่าไม่บางมาก หรือว่าไม่หนามากเกินไปครับ มีลักษณะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับ ดูลวดลายครับ ตรงขอบขอบตัวเรือนของนาฬิกาครับ ของนาฬิการุ่นนี้ครับ โดยวัสดุตัวเรือนนะครับ และกรอบนะครับ เขาทำมาโดยคาร์บอนและก็เรซินนะครับ โดยโครงสร้างเขาเนี่ยครับ ทนทานต่อแรงกระแทกครับ โครงสร้างนะครับ ป้องกันแกนกลางที่ทำมาจากคาร์บอนครับ ส่วนที่สองครับ bezel หรือขอบนาฬิกานะครับ ขอบนาฬิกาของเขานะครับ ก็จะมีบ่งบอกสัญลักษณ์ว่า Protective นะครับ แล้วก็ปุ่ม Start แล้วก็ข้างบนนะฮะ ด้านขวามือก็จะเขียนว่า Light นะครับ ที่กดแสงแล้วก็ตาแบนสีแดงครับ G-Shock ครับ แล้วก็ Adjust นะครับ แล้วก็โหมดครับ ตรงขอบ bezel แล้วก็ขอบ bezel ของเขาครับ มีสีที่เป็นสีม่วงครับ แล้วก็เหมือนเป็นแบบว่าแสงแบบคล้ายๆเป็นแบบโรยกากเพชรนะครับ ที่ประดับด้วยสีแบบเขียวๆอ่อนๆครับ เหมือนปีกแมลงทับสีเขียวครับ ที่ดูสวยงาม แล้วก็ดูแบบไม่เหมือนใครครับ เวลาโดนแสงครับ มีแสงสะท้อน ส่วนที่สาม คริสตัลนะครับ หรือว่ากระจกนาฬิกานะครับ กระจกนาฬิกาของเขานะครับ ทำออกแบบมาโดยกระจก Mineral Crystal นะครับ ที่มีความทนทาน แล้วก็แข็งแรงในระดับหนึ่ง ตามสไตล์ของนาฬิกา G-Shock รุ่นรุ่นนี้ครับ เป็นทรงกลมนะครับ แล้วก็ลองดูครับเวลานะฮะกระจกนะฮะ ตรงขอบ bezel เขาครับที่เขาออกแบบดีไซน์มาฮะป้องกันแรงกระแทกแบบไม่ถึงตรงกระจกครับ เหมือนแบบว่าชั้น layer ของกระจกเนี่ยอยู่ข้างใต้ล่างของตัว bezel เวลาล้มนะฮะเหมือนขอบ bezel เนี่ยฮะเขาจะรับรองแรงกระแทกที่จะไม่ถึงแบบตัวกระจกครับ ส่วนที่ สี่ ครับ dial หรือหน้าปัดนาฬิกานะครับ หน้าปัดนาฬิกาเขาครับ ออกแบบดีไซน์มาเนี่ยฮะดูล้ำๆแนวแบบอวกาศ แนวเท่ๆ look sport sport นะครับ ใส่ได้เข้ากับทุกสถานการณ์ครับ ตรงด้านบนตรงกลางนะครับ เขาก็จะเป็นเขียนว่า Casio แล้วก็ G-Shock นะครับ Casio เนี่ยฮะก็จะออกสีเทาๆ แล้วก็ G-Shock เนี่ยออกสีม่วงครับ แล้วก็ Sub Dial เนี่ยฮะเขาก็จะเขียนว่าเป็นแบบว่าตัวแสดงตัวเลขเป็นตัวเลขดิจิตอลครับ แล้วก็ตัวด้านซ้ายมือนะฮะที่เหมือนเป็นสัญลักษณ์บลูทูธครับ เขาจะแบบว่าเวลาเชื่อมต่อบลูทูธครับ มันจะมีการแสดงสัญลักษณ์ของตัว Sub Dial ครับ ด้านซ้ายมือฮะ ห้า Hands หรือเข็มนาฬิกาครับ เข็มนาฬิกาของเขาครับ ให้มาในสีม่วง แล้วก็สีดำครับ แล้วก็ตรงกลางสีขาวเทาๆฮะ เป็นที่เรืองแสงของพรายน้ำสีเขียวครับ สีเขียวนะครับ เมื่อเราอยู่ในที่มืดครับ ก็จะมีสีเขียวที่สว่างตามสไตล์แนวของนาฬิกา G-Shock ครับ หก Hour Marker หลักชั่วโมงครับ หลักชั่วโมงเขาครับ ให้มาในรูปแบบแนวทรงกลม แล้วก็แนวสามเหลี่ยมคว่ำลงครับ แล้วก็หงายขึ้นฮะ สามเหลี่ยมก็จะดูแบบเหลี่ยมๆครับ ดูมีเอกลักษณ์แนวแบบ จะพูดยังไงดีฮะ เป็นแนวแบบเท่ๆ แบบดูล้ำๆ ล้ำสมัยฮะ แล้วก็มาตัดกับ chapter ring นะฮะ ที่เป็นสีม่วงอ่อนๆ ตัดกับสีส้มนะฮะ ดูสวยงามมากครับ Hour Marker เขาของเขานะฮะ ก็จะเป็นสีดำ สีดำแบบนินๆ เงาๆ เข้มๆ เท่ๆ ส่วนที่ เจ็ด Legs หรือขานาฬิกานะครับ ขานาฬิกาของเขาครับ ก็จะเชื่อมจากตัวเรือนนะฮะ แล้วก็ไปยังสายเขาครับ สีไอ้ตรงขาของเขาฮะ ขานาฬิกาฮะ จะเป็นเหมือนลักษณะกล่องครับ สีเดียวกันเลยฮะ คุณผู้ชมลองสังเกตดูฮะ สีตรงขานาฬิกาเหมือนสีแบบออกแบบเคอะหน่อยแบบดูแบบแนวแบบคล้ายๆแบบหินอุกาบาตหรืออะไรสักอย่างครับ ดูเหมือนดีไซน์กล่องนะครับ แล้วก็สวยงามดูแปลกดีครับผม แต่ก็ดูสวยค่ะ แปด Crown หรือเม็ดมะยมนะครับ เม็ดมะยมของเขาครับ ไม่มีครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว puncher นะครับ ตัวปุ่มกดตรงกลางนะฮะ ปกติจะเป็นตัว crown แต่กลายเป็นตัวน็อตในการถอดเปลี่ยน สายหรือว่าเปลี่ยนอะไรสักพวกกรอบหรืออะไรสักอย่างครับ puncher ด้านบนฮะสำหรับการเปิดแสงครับเป็นแสงสีขาวครับ แล้วก็ ด้านล่างจะตรงสตาร์ทใช่ไหมสำหรับการจับเวลาครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือฮะจะเป็นปุ่มโหมดครับ แล้วก็ด้านบนฮะ ไว้สำหรับการเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็การรีเซ็ตเมื่อเราจับเวลาครับ หรือว่าตั้งนาฬิกาปลุกก็ได้ครับสำหรับรุ่นนี้ สามารถปรับเปลี่ยนเวลาทั่วโลกได้ครับ ตั้งปฏิทินได้ถึงปี สองพันเก้าสิบเก้า เลยครับผม แถมอีกทั้งยังนะครับ ยังตั้งนาฬิกาเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ครับ ในการเปิดบลูทูธในการรีเซ็ตหรือว่าตั้งนาฬิกาให้ตรงกับนาฬิกาโลกครับ ส่วนที่ เก้า ครับ movement นะครับ movement ของเขานะครับ ให้มาในระบบ quartz ครับ quartz ของเขานะฮะ แบตเตอรี่นะฮะ สามารถอยู่ได้ถึง สอง ปีฮะ และเขาอีกทั้งยังแถมของเป็นของ ซี เอ็ม จี ใช่ไหมฮะ สามารถไปเปลี่ยนถ่านนาฬิกาได้ครับ การกันน้ำของเขานะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ บาร์ครับ หรือว่า สองร้อย เมตรครับ แล้วก็ movement Japan ครับ แล้วก็ผลิตที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ฝาด้านหลังเนี่ยฮะเขาจะเขียนว่า Case in Thai นะฮะ แล้วก็มีบอกรหัสตัวเครื่อง ตัวเรือนนะฮะ ตามที่เห็นในภาพนะฮะ สติ๊กเกอร์ ซี เอ็ม จี การันตีว่าของปลอมแน่นอน หยอกหยอกหยอกครับผม สิบ Strap หรือว่าสายนาฬิกาครับ สายนาฬิกาของเขานะครับ ก็จะให้มาในลักษณะของสายเรซินนะครับ แล้วก็ตรง buckle ครับ ก็จะเหมือนเป็น พลาสติกนะครับ ที่เป็นพลาสติกเรซินนะครับ หรือว่าคาร์บอนนะครับ สีออกแบบนะครับ ออกแบบก็สวยงามดีครับ สีด้านหลังเนี่ยจะไม่เหมือนสีด้านหน้าครับ ด้านหน้าเนี่ยฮะจะเป็นสีกลมกลืนกับตัวตัวเรือนเลยนะฮะ ตัวสายตัวเรือนด้วยฮะ ที่เป็นสีดำครับ แล้วก็ มีหยักๆครับ เพื่อโค้งให้รับกับข้อมือครับ เชื่อมต่อมายังตัวเรือนมายังสายครับ ตัวสายนะฮะ เหมือนกับตัวเคสตัวเรือนเลยครับ แต่ด้านในของเขาครับ จะให้มาในสีดำที่ไม่เหมือนสายด้านนอกที่เราเห็นฮะ ส่วนที่ สิบเอ็ด ครับ All in one บทสรุปของเจ้านาฬิกา Casio ตัวนี้ฮะ ที่มีลักษณะโดดเด่น เป็นเอกลักษณ์ครับ น้ำหนักก็เบาครับ เพียง ห้าสิบเอ็ด กรัมแค่นั้นเองครับ แล้วก็กันน้ำได้ตั้ง สองร้อย เมตร แถมวัสดุตัวเรือนนะครับ ทั้งเป็นคาร์บอนและก็เรซินนะครับ สายนาฬิกาก็เป็นสายเรซินฮะ แล้วก็รูปแบบดีไซน์ที่เขาออกแบบนะครับ คุณผู้ชมดูฮะ เห็นแล้วเป็นอันต้องตกหลุมรักกับนาฬิกานะครับ ที่เขาออกแบบมาทั้ง สาม รุ่นนี้ฮะ ไม่ว่าจะเป็นทรงแพร่กระจายรัศมี หรือว่าทรงสี่เหลี่ยม หรือว่าทรงกลมที่ผมได้นำมาเสนอครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมฮะ ฝากไว้ด้วยกับนาฬิกาเรือนนี้ครับ เรือนที่ สี่สิบเอ็ด เรือนหน้า เรือนที่ สี่สิบสอง จะเป็นนาฬิกาแบรนด์อะไร ยี่ห้ออะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ข้อความใต้ด้านล่างได้นะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบหรือเปล่าครับ เจ้า G-Shock G A B ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง A H หก A ครับ หรือใครสามารถกดติดตามที่ Facebook หรือว่าอยากซื้อต่อนาฬิการุ่นนี้ครับ สามารถติดต่อมาได้เลยครับ ตามเพจ Facebook ที่ผมแปะไว้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ดูเวลาได้ที่นี่ WatcH Here at eleven on the Watch ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขในการใส่นาฬิกาแต่ละเรือน แต่ละวัน แต่ละชั่วโมง แต่ละนาที แต่ละวินาที และก็ทุกๆเสี้ยววินาที ขอบคุณครับ